สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำต้มยำ ปลาทับทิมครับผมตอนนี้ตักแล้วสองถ้วยนะครับผมนะ กับข้าวมื้อเที่ยงครับผม ในหม้อนะครับผมนะ ต้มเสร็จแล้วเนาะไม่ได้ถ่ายทำกันให้ชมนะครับผมนะ ก็เครื่องต้มยำปกตินะครับผมใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักชีฝรั่งซอยนะครับปรุงรส หลากหลายกันเลยนะครับผมมาครับทานครับผม ทานในการครับร้อนๆเลยครับ นี่ครับ ต้มยำปลาทับทิมครับ โรยพริกทอดพริกขั่วเนาะแซ่บๆกันเลย นี่ครับ ต้มเสร็จแล้วมันก็ น้ำเริ่ม คลายร้อนเนาะก็น้ำก็จะนิ่งนะครับผมนะ ต้มยำน้ำใสนะครับผมถ้าใดสนใจอยากทานมาครับทานด้วยกันครับผมนะ อร่อยๆเลยครับ เชิญชวนทุกท่านครับมาทานกันครับแต่ยังไม่ได้ทานข้าวเนาะ อร่อยๆนะครับแซ่บๆกันเลยครับผม มาครับ ร้อนๆเลยครับผมเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้ผู้ชมครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ